โยโยโยเที่ยงตรงเจอกับคลึงหนังบิ๊กแมตช์สวัสดีแฟนคลึงหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับ ก่อนอื่นฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport เข้าร่วมกลุ่มหนังได้ที่ @mvp33 ครับเอามาถึงค่ำคืนวันพฤหัสบดีนะครับบอลอาจจะไม่เยอะครับบิ๊กแมตช์พี่เจเลือกเกมเวลา4ทุ่มตรงนะครับลีกา2ของโรมาเนียครับวรุณทารีอันดับ 7 จะเปิดบ้านเจอกับคอนคอร์เดียอันดับ 4 ทั้ง 2 ทีมเนี่ยมี 10 แต้มจากการชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 เท่ากัน แต่ว่าคอนคอร์เดียประตูได้เสียดีกว่านะครับวรุณทารีเกมล่าสุดเนี่ยบุกไปแพ้ทูนารีมา 1-2 เป็นการแพ้นัดแรกของฤดูกาลครับ ก็ตัวหลักๆก็มาโก้เบบิกประกันหลังโครแอตนะครับ ตรงกลางเมนเดียพีเชียนกัปตันทีม นารุกอารินชูตัวเลสันดูคิดนะครับ ดานิเอลโทมาแล้วก็กองหน้านี่เราคุ้นกันดีครับ อดัมเนเมกอดีตกองหน้าของสโลวาเกียทีมชาติด้วยนะครับ
โยโยโย่เจ็ดฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport ผลิตภัณฑ์ที่ดูแลสำหรับผู้ชายจุดซ่อนเร้นนะครับ อันนี้มีโปรโมชั่นซื้อ 2 แถม 1 ไปคลิกตามตะกร้าที่ปักหมุดด้านล่างนี้เลยครับ
เจอกับคอนโคเดีย เกมล่าสุดเปิดบ้านชนะกอเรียมา 2-0 นะครับ มีมิไฮบาลาซาปากหลังกัปตันทีมครับ ตรงกลางมิไฮโคเบสคู มีเอลนัทพอปคาทารินคอปนะครับกองหน้าเป็นมุซ่าซามาเก้หัวหอกชาวมาลีครับ เจอกันฤดูกาลที่แล้วเนี่ยจบ 1-1 บ้านวรุณทารี่นะครับ ก่อนเกมวรุณทารี่เป็นต่อครับ ภาพรวมใกล้เคียงกันเลยครับฤดูกาลนี้เล่นมา 5 เกม เพียงแต่ว่าวรุณทารี่เนี่ยเป็นทีมที่หล่นมาจากลีกสูงสุดนะครับ เป้าหมายเนี่ยต้องการกลับไปลีกสูงสุด พี่ใหญ่มองว่ามาตรฐานยังดีกว่านะครับ ยิ่งเกมที่แล้วเนี่ยไปแพ้มาด้วยครับ เกมนี้กลับมาเล่นในบ้านหน้าวัดใจวรุณทารี่จะคืนฟอร์มครับด้วยการเปิดบ้านเบียดชนะอย่างน้อย 1 ประตูเก็บ 3 แต้มนะครับ ให้เชียร์วรุณทารี่เป็นครูหนังบิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนวันนี้ครับ ขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย